ทุกเมนู 20 บาท นี่ เมนูที่วันนี้เราสั่งมาเยอะมาก ยำแซลมอนทุกคน น่ากินไหม 20 บาท สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับช่องแล้วแต่ตุ๊ดป่ะอีกตามเคยกับเดียนะครับ เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะพาทุกคนนะครับมากินอะไรแซ่บๆแบบว่าแซ่บถึงแบบถึงใจเลยทุกคนก็คือเราพาทุกคนนะครับมากิน ร้านยำ20 บาทนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็คือจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าเขาทำร้านยำเนี่ยอยู่ในบ้านเว้ยก็คือเป็นแบบเหมือน homemade อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบไม่กี่โต๊ะเองนะมีประมาณ4-5 โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ ที่สำคัญคือเมนูของเขาคือมันมีเยอะมากทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะแป๊บหนึ่งนี่ หลายเมนูมากมีทั้งแบบตำเป็นแบบส้มตำแล้วก็มีเป็นแบบยำอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วคือที่สำคัญคือเมนูของเขาคือทุกเมนู 20 บาท ทุกอย่างเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าร้านของเขานะครับถ้าสมมติใครอ่ะจะมากินที่ร้านนี้ก็คือสามารถตรงมาทางวัดคู้บอนได้เลยร้านเนี่ยจะอยู่ติดริมถนนเลียบคลองสองเนาะขับรถตรงมาจากทางวัดคู้บอนนะครับก็คือ สังเกตง่ายๆเลยร้านจะอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านไอดีไซน์เนาะก่อนถึงที่ว่าการเขตคลองสามวานะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามา กินให้ทุกคนดูกันนี่ เมนูที่วันนี้เราสั่งมาเยอะมาก คือจะบอกว่าอยากจะสั่งมากินทุกอย่างเลยแต่ด้วยความที่โต๊ะมันเล็กไงทุกคนเราก็เลยแบบว่า สั่งมาแค่นี้ก่อนละกันมาเดี๋ยวเรามากินให้ดู เมนูแรกที่เราสั่งมานะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ หมูมะนาว นี่ จานก็โอเคอยู่นะ รสชาติก็ใช้ได้ไม่ได้จัดมาก กลางๆนะครับทุกคน มาเมนูต่อไป
กุ้งมีปลาร้ากับไม่ปลาร้า
ส่วนกุ้งนะครับเราสั่งมาเป็น2แบบอันนี้ยำกุ้งเนาะยำกุ้งสุกก็คือจะมีแบบ ไม่ใส่ปลาร้ากับใส่ปลาร้า แต่อันไหนจำไม่ได้ว่าใส่ปลาร้าหรือไม่อันนี้น่าจะใส่ปลาร้าเพราะมันสีดำๆเรากินให้ดูนะทุกคนนี่ ก็รสชาติโอเคนะทุกคนกลางๆมาเรามาลองกินอันแบบไม่ใส่ปลาร้าบ้าง นี่ กุ้งสด กรอบ รสชาติตอนที่ไม่ใส่ปลาร้ามันก็จะได้ feel ไปอีกแบบหนึ่ง มาต่อมาเรามากินยำวุ้นเส้น เยอะอยู่นะทุกคนนี่20 บาท แนะนำนะถ้าเกิดใครจะมากินร้านนี้นะทุกคนก็คือว่าต้องกินข้าวมาก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่เมนูของเขาก็จะมีแต่แบบยำอะไรเงี้ย ต้องลองท้องมาก่อนไม่งั้นจะแสบท้อง ความเผ็ดก็คือกลางๆไม่ได้เผ็ดมาก ยำเปรี้ยวนำแล้วก็มีความหวานแต่ถ้าเกิดรสหวานลงกว่านี้นิดนึงอาจจะอร่อยกว่านี้ ต่อมามากินลาบทุกคน นี่ ลาบอร่อยไม่หวานนำ เนี่ย เราอยากให้ดูอีกเมนูหนึ่งนี่ ยำแซลมอนทุกคน น่ากินไหม20 บาท คำใหญ่ๆเด้อ ยำแซลมอนอร่อยอร่อยมากด้วย เผ็ดมาก นะ ต่อมามากินขนมจีน ซึ่งขนมจีนนะครับน้ำยาเขาบอกว่าเป็น ทำมาจากอกไก่เนาะเนี่ย เข้มข้น รสชาติถ้าไม่บอกว่าเป็นอกไก่ก็คือไม่รู้เลยนะเป็นเหมือนขนมจีนน้ำยาทั่วไปอะไรเงี้ย แบบหลังจากที่เรากินของอุ้ย หลังจากที่เรากินของแบบแซ่บๆแล้วใช่ไหมทุกคนนี่ เราสั่ง ไส้ย่าง ไส้ย่างมีความแบบไม่ค่อยเหนียว หอม อร่อยทุกคน แล้วเราก็สั่งน้ำมาด้วยนี่อัญชันมะนาว สดชื่นนะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวยังไงเราขอตัวกินกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะเพราะว่า บรรยากาศเขาว่าดีนะทุกคนเป็นแบบ ทำในสไตล์แบบอยู่ภายในบริเวณของบ้านของเขาเองซึ่ง มันก็มีความเขาเรียกว่าอะไรนะรื่นรมเนาะ บรรยากาศคือดีรื่นรมร่มรื่นอันเดียวกันนั่นแหละ เนาะยังไงเดี๋ยวเราขอตัวกินกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆเนาะดูบรรยากาศโดยรอบแล้วก็สมมติถ้าใครที่อยากที่จะมาที่นี่ก็คือสามารถมาที่ร้านยำ20 บาทที่นี้ได้เนาะทุกคนอย่าลืมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม My Dear ด้วยนะครับช่องแล้วแต่ตุ๊ดป่ะเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะไปรีวิวร้านไหนอีกเดี๋ยวเรามา รีวิวให้เพื่อนดูคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ขออนุญาตนะคะแถมค่ะ ขอบคุณที่รีวิวให้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ